สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอยวอลเล่ล่าสุดก็ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับสิ่งที่แฟนๆ หลายๆคนรอคอยกับรายชื่อสาวไทยในสนามที่สองที่มาเก๊าที่สาวไทยของเรากำลังจะเดินทางเร็วๆนี้ครับซึ่งสาวไทยของเรา สิบสี่ คนตัวจริงสำหรับสนามที่สองถือว่าเปลี่ยนแปลงหลายคนเหมือนกันครับได้แก่ปิยนุชแป้นน้อยจิดาภานาหัวน้องณัฐนิชาใจแสนกนกพรแสงทอง ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข ทิชากรบุญเลิศ พิมพิชยาก๊กรัม ธนัชชาสุขสด วิภาวีสีทอง ชัชชุอรโมกศรี กัตติกาแก้วพิน ดลพรสินโพ อัชราพรคงยศ นี่ก็เป็นสาวไทยของเราที่เตรียมออกเดินทาง เตรียมบินเร็วๆนี้ เพื่อแข่งขัน วี เอ็น แอล สนามที่สองที่มาเก๊าครับ ซึ่งดูจากรายชื่อก็เปลี่ยนแปลงไปหลายคนเหมือนกัน ยูฟ่าน้องเล็กของเราก็ยังคงติด ในขณะที่ตัวเซตแน่นอนครับ ไม่มีพรพรรณเกิดปราด เพราะว่าเธอได้รับบาดเจ็บแล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่นั่นเองครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งสาวที่ต้องขอแสดงความยินดีกับเธอมากๆเลยครับ ที่กลับมามีรายชื่อในทีมชาติอีกครั้ง ก็คือกัตติกาแก้วพิน คนนี้ตบบอลได้หนักมากๆ ก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยสาวไทยของเรากันครับในขณะที่ตัวเซตหลักเราไม่สมบูรณ์อย่างพรพรรณก็ถือว่าเป็นโอกาสของน้องใหม่อย่างนุกนิกกับเนยที่จะได้มีโอกาสมาโชว์ฝีมือ รอชมฟอร์มทั้งสองคนนะครับ สู้ๆครับสาวไทยรวม